ไปดูชาวบ้านนะคะได้ช่วยประกันตัวพ่อฆ่าลูกชายมาร่วมงานศพด้วยความโศกเศร้านะคะก็ขอลูกชายอโหสิกรรมให้ขณะที่ยุติธรรมจังหวัดก็รุดให้การช่วยเหลือเงินประกันตัวผู้ต้องหาด้วยค่ะ โดยผู้สื่อข่าวนะคะได้รายงานถึงความคืบหน้าจากกรณีเหตุการณ์ที่พ่อใช้ปืนยิงลูกชายเสียชีวิตที่บ้านหนองรังตำบลแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาภายหลังจากที่นายเฉิดฝอยกระโทกอายุเจ็ดสิบปีผู้เป็นพ่อได้เข้าไปตักเตือนนายราเมศฝอยกระโทกอายุสี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นลูกชายนะคะที่เอาแต่ดื่มสุราไม่ยอมไปช่วยลูกสะใภ้ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวก่อนที่ลูกชายค่ะจะมีการอาละวาดแล้วก็ใช้มีดเนี่ยไล่ฟันคนเป็นพ่อนะคะจนต้องวิ่งกระเจิดกระเจิงค่ะแล้วก็ไปคว้าเอาปืนแก๊ปนะคะแล้วก็ยิงสวนไปถูกลูกชายจนเสียชีวิตโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะจะต้องจับตัวนายเฉิดนะคะไปดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายก็ส่งผลให้ภรรยาของนายราเมศแล้วก็ลูกอีกสองคนเนี่ยต้องตกอยู่ในความยากลำบากเนื่องจากว่านายเฉิดเองนะคะซึ่งมีศักดิ์เป็นปู่ของหลานเนี่ยนะคะได้เป็นเสาหลักเลี้ยงดูครอบครัวมาโดยตลอดค่ะ
ล่าสุดค่ะวันนี้ที่เมรุวัดบ้านหนองรังตำบลแชะอำเภอคอนบุรี ทางญาติได้จัดพิธีฌาปนกิจศพนายราเมศตามประเพณีค่ะ โดยมีชาวบ้านมาร่วมงานศพเป็นจำนวนมาก ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า เนื่องจากชาวบ้านเองก็รู้สึกสงสารครอบครัวผู้เสียชีวิต ที่ต้องมาพบเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ในวันนี้ค่ะชาวบ้านก็มีการไล่เรียเงิน เอ่อ เรียรายเงินกัน เพื่อไปเช่าที่ดินนำไปเป็นทรัพย์ค้ำประกันมูลค่า สี่แสน บาท จนสามารถประกันตัวนายเฉิดผู้เป็นพ่อออกมาจากห้องขังที่สภ.คอนบุรี โดยนายเฉิดก็ได้มาร่วมในพิธีฌาปนกิจศพลูกชายค่ะ ที่ตัวเองเป็นผู้ลั่นไกยิงลูกชายเสียชีวิต พร้อมกับไหว้ขออโหสิกรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ต่อหน้าโลงศพขณะที่กำลังนำเข้าเตาเผาในเมรุค่ะ
ค่ะโดยนางปราณีงวดสูงเนินภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะเปิดเผยว่าตนเองไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองกับพ่อสามีที่ได้ก่อเหตุลงไปซึ่งเชื่อว่าคงจะไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าลูกชายตัวเองนะคะเป็นเป็นเพียงแค่การป้องกันตัวเท่านั้นเพราะว่าก็รู้นะคะว่านายเฉิดเนี่ยรักลูกชายหลานชายแล้วก็รักตนเองซึ่งเป็นสะใภ้นะคะรวมทั้งไม่เคยมีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมแบบนี้มาก่อนเลยตนเองก็พร้อมให้อภัยกับพ่อสามีแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะที่ชาวบ้านได้ช่วยเหลือจนสามารถที่จะประกันตัวพ่อสามีออกได้ออกมาได้เป็นการชั่วคราวในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งทางด้านนายเฉิดฝอยกระโทกซึ่งเป็นคุณพ่อคนนี้เนี่ยแหละค่ะที่ก่อเหตุยิงลูกชายเสียชีวิตก็ได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าว ก็บอกว่าตัวพ่อเองรู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ เพราะว่าพ่อก็รักลูกชายมากค่ะ จึงอยากจะว่ากล่าวตักเตือน ให้ลูกชายเนี่ยรู้จักช่วยภรรยาทำงานหาเลี้ยงครอบครัวบ้าง แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ตัวพ่อเองพร้อมที่จะรับโทษจากการกระทำทุกอย่าง ต้องขอขอบคุณชาวบ้านที่อุตส่าห์เรี่ยรายเงินไปประกันตัวพ่อออกมาชั่วคราว และขอให้ลูกชายอโหสิกรรมให้กับตนเองด้วยค่ะ
ต่อมานะคะก็มีนายธนพลธีระวัฒนวงศ์ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่ไปพูดคุยกับครอบครัวของนายเฉิดนะคะเพื่อที่จะแจ้งสิทธิ์ในการร้องขอรับเงินจากกองทุนยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมาเพื่อที่จะนำมาประกันตัวนะคะผู้ต้องหาเป็นการชั่วคราวก่อนที่จะได้นำเข้าสู่ที่ประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมาค่ะให้ได้พิจารณาให้เงินช่วยเหลือประกันตัวกันต่อไปนะคะ
ค่ะ